เขาคงคุยกันนะคะว่าเมื่อไหร่จะได้กินข้าว เป็นสัตว์ที่น่ารักมากค่ะ หมูป่าของดวงดาวฟาร์มนะคะ สงสัยเมื่อคืนไม่ได้นอนมั้งคะเนี่ย สำหรับอาหารของหมูป่านะคะ วันนี้ดวงดาวฟาร์มหรือแปลงผัก5 ศอแปลงผักนะคะ แล้วก็หญ้านะคะในโรงเรือนก็ ส่วนที่ได้ก็คือ พวกนี้ค่ะ เราจะไม่ทิ้งนะคะ ส่วนหนึ่งเราจะให้ปลากินพืช อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมาให้หมูป่านะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เราไม่ได้ซื้อนะคะ วันนี้ก็ประหยัดอีกหนึ่งมื้อในเรื่องของการ ซื้อลำนะคะ กินแค่นี้เขาก็อยู่ได้นะคะ แล้วก็ใบไผ่นะคะที่ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็ต้นกล้วยนะคะที่ยังไม่ขึ้นผักตบเนี่ยค่ะ ก็วันนี้ปล่อยเด็กๆออกมาเที่ยวเล่นนะคะ ขนสวยนะเนี่ย แล้วขนกำลังขึ้นใหม่ สีขาวสวยจังแข็งด้วยนะ เนี่ย ถัดขน วานได้กินผัก อร่อยไหม ผักออร์แกนิกด้วยนะ อันนี้จะเป็นหมูป่า ตัวผู้นะคะ ตัวเล็กที่เก็บไว้ค้าสายนะคะ อันนี้คุณแม่เขา อันนี้คุณลูกนะคะ